ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องSoomnyVivii Channel สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็มาเปิดกล่องกันแต่ว่าเป็นของที่ปางสั่งมาจากในเว็บนะคะ ซึ่งมันมาส่งช้าไปนิดนึงอะ่ะแต่ก็เดี๋ยวลงหลังฮาโลวีนก็ได้แต่จริงๆอยากใส่วันฮาโลวีนนะคะ คือเป็นกล่องสุ่มที่เป็นได้ทั้งชุดทั้งวิกแล้วก็มีเครื่องประดับบนหัวด้วยอ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า นี่เลยทาดานสองถุงใหญ่ๆเลยนะคะ มีทั้งวิกแล้วก็ชุดเลยอ่ะเราจะเริ่มแกะเลยนะกล่องแรกกรุบกรุบกรุบใช้มือฉีกน่าจะเร็วกว่าทุกคนนี่ฉีกเลย อุ๊ย อันแรกเป็นชุดนะคะซึ่งน่ารักมาก อะไรเนี่ย เอาเริ่มบอกไปนะคะ คือปางสั่งมาจากร้าน Bammira นะคะ นี่เลย เป็นชุดนะทุกคน เอาเป็นชุดก่อนนะ เริ่มจากชุด เดี๋ยวอันนี้ไว้ก่อน อันนี้ไว้ก่อน เป็นชุดนี่ว้ายอุ้ยเป็นชุดไอ้เต้าน้อง นี่ทุกคนเป็นชุดไอ้เต้าน้อง น่ารักไหมน่ารักกันไง ดีปะอุ้ยน่ารักนะทุกคน คือทั้งสองอย่างที่บางสั่งมาเนี่ยค่ะ เป็นของสองกล่องสุ่มนะคะ มีทั้งสุ่มวิกแล้วก็สุ่มชุดนะคะ รวมๆแล้วก็ราคาประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะทุกคน นี่ อันนี้เป็นที่ประดับหัวนะคะ ไอ้บ้าน่ารัก อันนี้นะคะเป็นหูแมว หูแมวดำเนาะทุกคน เอ้ยน่ารัก แล้วก็มาพร้อมกับหางด้วย นี่อ่ะดูดูดูอีกดูอีก และอีกถุงหนึ่งนะคะ เป็นถุงของวิกผมนั่นเอง ซึ่งจะแต่งทั้งที่อะเนาะ มันก็จะแบบหัวดำแบบนี้ไม่ได้ มามาดูกัน ตื่นเต้น สีอะไรอ๋อเป็นสีชมพู ชมพูเทาอุ้ยน่ารักทุกคน มาพร้อมกับหูแมวอีกแล้ว เป็นหูแมวแบบว่าอันที่แล้วนะคะ อันก่อนหน้านี้เป็นสี นี่ สีแดง อันนี้เป็นสีชมพู อุ้ยมีความน่ารัก มีความน่ารัก น่ารักมากแม่ ไหนดูวิกซิไหนขอดูวิกหน่อย น่ารักเวอร์เวอร์อุ้ยสำหรับวิกนะคะ เป็นวิกผมสั้นหรือผมยาวเนี่ย คือบางไม่ได้ใส่วิกมาตั้งแต่ประมาณมสองได้ เพราะว่าแบบว่าตอนมสองแบบแอบแต่งคอสเพลย์เล็กๆ เออ อุ้ยเป็นผมแบบยาว เป็นผมยาว อุ้ยมีหน้าม้ากรุบๆนะคะ แล้วก็ อุ้ยเป็นผมสองสีนะทุกคน นี่ น่ารักไหม โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดู finish look กันเลย ทาดา เป็นยังไงบ้างทุกคน นี่คือ finish look ของเรานะคะ ซึ่งน่ารักมาก เดี๋ยวหมุนตัวให้ดูหนึ่งรอบ ทะเดนพร้อมกับพ็อปที่ร้านให้มานะคะ ไม่ใช่ อันนี้คือพี่ซีไง พี่ซีเป็นยังไง วันนี้แม่แต่งตัวเป็นพี่ซี น่ารักไหม เออใส่หน้าหนี <laughs> วันนี้นะคะ เราสองคนก็เป็นแมวเหมือนกันเลย มิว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 ฉะนั้นถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ใน YouTube ให้ด้วยนะ เพจ Facebook ก็มีนะ